สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เครื่องหอมเดอะมูดเซนต์ จำหน่ายเครื่องหอมที่ใช้ภายในบ้าน และบริการกระจายกลิ่นหอมสำหรับร้านค้า โชว์รูม และโครงการต่างๆ สนใจติดต่อสั่งซื้อ หน้าร้านเซ็นทรัลปิ่นเกล้า เซ็นทรัลเวสเกต เดอะมอลล์บางกะปิ ร้าน แอทเฟิร์ส MBK เซ็นเตอร์ สั่งซื้อทางออนไลน์ themoodshop.com เบอร์โทร 0656658297
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ พี่มนต์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ส
อ่า
<chuckles>
ไวสักนิดนะพี่นะขออภัยนะ
ค่ะ ๆ
เออสายอาจจะไม่แน่นอนนะอาจจะ
อือฮึ
3-4 ทุ่มอะไรประมาณเนี้ยฮะแล้วแต่คนเล่าสั้นเล่ายาว นะ
ค่ะ ๆ
เออนะครับก่อนอื่นเลยคุณแม่นะครับเมื่อกี้ผมได้ซาวเสียงแล้วปรากฏว่าหลายๆคนรู้จักน้องทีโอทุกคนเลย
ค่ะ <chuckles>
อ๋อ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ <chuckles>
ทีโอสบายดีนะคุณแม่นะ
สบายดีค่ะ
เออนะครับผมเองเนี่ยกับน้องเนี่ยเป็นเพื่อนกันใน
<chuckles>
Facebook แล้วเห็นกิจกรรมของทีโอเนี่ยไปทำบุญบ่อยๆผมก็จะโอนเงินไปร่วมบุญด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออหลายๆครั้ง
ค่ะ
อนุโมทนาสาธุด้วยนะ
ค่ะ อนุโมทนาเช่นกันค่ะ <chuckles>
ทีโอนั่งฟังไหมฮะนั่งฟังด้วยไหม
ทีโอนั่งอยู่ข้าง ๆ แต่ว่าเล่นเกมอยู่ค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
<chuckles>
ได้เลยได้เลยนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งขอบคุณมากๆนะคุณพี่นะที่
ค่ะ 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 ไม่เป็นไรค่ะ
จะเข้ามาเล่าเรื่องเออนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอมาถึงเรื่องที่จะเล่าก็คือ
อือฮึ
มันเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่มันมีความเกี่ยวข้องกับคุณแม่ด้วยแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับน้องทีโอด้วย
ใช่ค่ะ
เออเรื่องราวเป็นไงฮะเชิญเลยครับ
ค่ะ คือเรื่องเนี้ยเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วก็น้องอะนะคะ เมื่อสักประมาณ 1-2 เดือนที่ผ่านมานี้เองค่ะ ก็คือว่ามี ผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะ ขอเรียกว่าคุณจอแล้วกันนะคะ คือคุณจอเนี่ยติดต่อมาบอกว่า อยากจะมอบองค์เทวรูปองค์หนึ่งให้กับน้องนะคะ เอาไว้บูชาที่บ้าน
อืม
เพราะว่าเห็นว่าน้องอะนับถืออยู่
ครับ
ทีนี้เราก็คุยกันก็โอเคค่ะ แล้วก็ แต่ว่าเนื่องจากว่าไม่สะดวกที่จะไปรับในเวลานั้นก็เลยบอกว่า ให้คุณจอเนี่ยเก็บไว้ที่บ้านของคุณจอก่อน แล้วก็เดี๋ยวสะดวกแล้วจะไปรับ
อืม
ทีนี้คุณจอก็บอกว่าถ้าสะดวกเนี่ยให้บอกเขาก็จะ เอาเทวรูปเนี้ยมาฝากไว้ที่ร้าน กิจการของเขาสาขาหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆบ้านกันเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
จะได้สะดวกไปรับ
อืม
เนี่ยก็โอเค ก็ตกลงกันตามนั้นค่ะ ทีนี้ระหว่างนั้นเนี่ยก่อนที่จะไปรับ ระหว่างนั้นเราก็โทรศัพท์คุยกันคุยสารทุกข์สุขดิบกันบ่อยๆจนวันหนึ่งคุณจอก็เล่าว่า
อืม
แปลกอยู่ๆก็มีแมลงวันเข้าไปในบ้านเขาค่ะ ซึ่งบ้านเขาเนี่ยเป็นบ้านที่ปิด บ้านเขาปิดหมดเลย แล้วเปิดแอร์อยู่ในนั้น แล้วเขาบอกว่ามันมีแมลงวันน่ะ เข้าไปในบ้านเขาแบบไม่ได้เข้ามาเป็นฝูงนะคะ แต่ทยอยทยอยมา
อืม
แล้วก็เขาก็ สืบหาดูว่ามีตัวอะไรตายไหมมีขยะไหมมีอะไรแต่มันไม่มี
อืมอืม
เขาใช้ไม้ช็อตยุงอะค่ะ ช็อตแมลงวันเนี่ยเขาบอกว่านับไปด้วยเนี่ยได้ประมาณ600กว่าตัว
โอ้ยเยอะมากเลยนะ
<chuckles> เยอะมากอย่างผิดปกติเขาบอกมันภายในเวลาแค่ช่วงเวลาแค่
โอ้
แป๊บเดียวตอนกลางคืน แล้ว เขาก็แปลกใจนะเขาก็มาเล่าให้ฟังเนี่ยพี่ผมเนี่ยเจอแมลงวันอย่างนี้แต่ตอนที่คุณจอเล่าเนี่ย ก็รู้สึกฟังแล้วก็รู้สึกเอะใจนะคะเพราะว่าที่บ้านเนี่ย เมื่อหลายปีก่อนเคยเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยเวลาที่ มีสิ่งอะไรที่ไม่ปกติ
อืม
เข้าเล็ดลอดเข้ามาในบ้านเนี่ย ครั้งหนึ่งก็เคยมีแมลงเข้ามาในบ้านแบบ ทั้งๆที่เราปิดบ้านจะนอนแล้วอยู่ๆมีแมลงเข้ามาแบบเป็นร้อยร้อยตัวอย่างนี้เหมือนกัน
อืม
แล้วก็น้องคือลูกชายก็คือทีโอก็จะเห็นเขาก็หันไปเห็นพอดีเขาก็เลยบอกว่ามีอันนี้นี้ลักษณะนี้เข้ามานะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ตอนนั้นเราก็แก้ไขออกไปก็จบ แล้วพอมาฟังคุณจอบอกว่าเจอแมลงวันเข้ามา600กว่าตัวเนี่ยก็
อืม ขอโทษ พี่มน ตอนที่ทีโอทักว่า
ขา
มีอะไรเข้ามาในบ้านเราอย่างนี้ก็คือมันเป็นสิ่งที่อัปมงคลถูกปะ
เขาเห็นเป็นผีค่ะเป็นผีผู้หญิง
อ๋อเออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยเดินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นั่นแหละค่ะซึ่งตอนนั้นเราก็ <chuckles> มันเวลาพลบค่ำพอดี
อืม
<chuckles> ก็เลยพอฟังคุณจอเล่าอย่างนี้เราก็เก็บไว้เป็นข้อมูลแล้วว่าเฮ้ยเขาจะต้องเจออะไรแน่ๆเลยแต่ว่ายังไม่ได้เล่าให้เขาฟังนะคะ
อืม อืม ครับ
ทีนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็พอถึงวัน ที่จะไปรับ นัดกันแล้วเรียบร้อยคุณจอเนี่ยเขาก็เอาเทวรูปเนี้ยมาฝากไว้กับลูกน้องเขาที่ สาขาของร้านอาหารของเขานะคะ
อืม
เขามีหลายสาขาทีนี้เขามาฝากไว้แล้ว ก็ไปรับแต่ไม่เจอคุณจอมาทราบทีหลังว่าเขาป่วย นะคะโอเคเราไม่เจอเขาก็ไม่เป็นไรเราก็ขน ผู้ชาย2คนต้องช่วยกันยกขึ้นหลังรถเพราะว่าไม่ได้สูงไม่ได้ ใหญ่มากแต่ว่าหนักมากค่ะเป็นเหมือนเป็นหิน
โอ้เทวรูป
เหมือนเป็นปูนหรืออะไรสักอย่างที่มันหนักมากอะค่ะ
โอ้โห องค์ใหญ่มากนะอืม
ค่ะแล้วทีนี้ก็เอาขึ้นรถมา มันมีความรู้สึกว่า ไอ้ถ้ารถหนักมันก็ไม่แปลกนะคะ แต่มีความรู้สึกว่าทำไมมันหนักเบาหนักเบาหนักเบาบอกไม่ถูกคือความรู้สึกว่ามันไม่ปกติกับน้ำหนักรถนะคะ
อืม
ทีนี้แต่ตลอดทางที่นั่งมาเนี่ยใจอะมีความรู้สึกว่าอยากจะยกให้คนอื่นอยากจะยกให้พี่อยากจะยกให้น้อง อยากจะยกให้คนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยคือไม่อยากเอาเข้าบ้านก็แปลกใจนะคะ
อืม ครับ
ก็ถามลูกถามทีโอว่าเราเอาเข้าบ้านเราเอาไว้บ้านดีไหมหรือว่าเราจะยกให้ใครดี ทีโอก็บอกว่าแล้วแต่แม่
อืม
เขาก็ไม่พูดอะไรนะคะ
อืม
พอกลับมาถึงบ้านก็เลยอ่ะ ยังไม่ยกให้ใครแล้วกันเอาไว้ในบ้านก่อน ก็แกะกล่องออกดูก็สวยดี ก็เอาขึ้นที่ตั้งที่เตรียมไว้เรียบร้อย แต่ว่ามีความรู้สึกว่า สวย
อืม
แล้วก็ราคาไม่ถูกแน่นอนราคาต้องหลักหมื่นขึ้นแน่นอนแต่ว่าถ้ามองคือมองแล้วไม่สบายใจอะค่ะ
ครับ เออ เออมันแปลก
มีความ มันมองแล้วมันแบบทำไมเราไม่สบายใจ
ๆเรียกว่าสิ่งที่เราเคารพแล้วกันปกติได้มาก็จะปกติดีแต่อันนี้รู้สึกแปลกๆเออๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางจุดธูปบอกเทพซึ่งเป็น เทพขององค์เทวรูปเนี้ยนะคะ
อืมๆ
อะไรเรียบร้อยแต่ก็ไม่สบายใจ จน รุ่งเช้าของอีกวันหนึ่งอะ ที่บ้านก็อยู่ๆมันก็เกิดเหตุที่มันไม่ควรจะเกิด
อืม
เรื่องเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยเล็กน้อยมากๆก็ กลายเป็นปัญหาให้คนทะเลาะกันอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับ
โอเคก็ไม่คิดนะแต่ก็ นิดนึง
อืม
แล้วพอสักสายๆ จู่ๆก็เห็นแมลงวันตัวหนึ่ง พอหันไปอีกทีก็เห็นแมลงวันอีกตัวหนึ่งหันไปทางนั้นก็เจอทางนี้ก็เจอ
เฮ้ย
อาการเดียวกันกับของคุณจอเลยค่ะเบ็ดเสร็จวันนั้นก็คือประมาณเกือบ200ตัว
ครับ โอ้โฮ
<laughs> แล้วก็แปลกใจว่าเข้ามาได้ยังไงนะเมื่อเราก็ปิดหมดเมื่อเราเปิดแอร์
อืม
นะคะ โอเค ผ่านไป แต่ว่ามันไม่สบายใจอะค่ะก็เลยเรียกทีโอมา บอกให้ช่วยส่องให้หน่อยดีกว่ามั้งดูให้ละเอียดซิว่ามีอะไร มากับเทวรูปองค์นี้ไหม น้องก็บอกเขาก็ไม่พูดอะไร เขาก็บอกแต่เพียงว่าเขาไม่ค่อยโอเคแต่ว่าเห็นว่าแม่อยากได้ ก็เลยตัดสินใจบอกอ้าวงั้นให้น้องสื่อกับครูบาอาจารย์ของน้องละกันว่า ทำไมเราถึงไม่รู้สึกดีที่
อืม
เทวรูปนี้เข้าบ้าน
อืม
น้องก็เงียบไปสักพักหนึ่งแล้วก็ตอบมาบอกว่า ครูบาอาจารย์ของน้องอ่ะ บอกว่า มีอะไรบางอย่างที่ไม่ดีในเทวรูปนี้
อื ม
ให้เอาไป ออกไปจากบ้านซะ
ครับ
ก็ถามท่านให้น้องถามท่านว่าแล้วทำไมถ้าไม่ดีทำไมท่านไม่เตือน อะไรอย่างนี้ ท่านก็บอกว่าต้องให้รู้ได้ด้วยตัวเอง
อืม
ต้องให้เรียนรู้ ก็หมายความว่าอาจจะเป็นว่าต้องการให้เรารู้ว่าการที่เราจะรับอะไรมา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะต้องมีการดูให้แน่ใจก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอท่านสื่อมาอย่างนั้นก็เลยตกลงกันกับน้องว่าจะเอาไป ออกนอกบ้านไปแต่ด้วยความเสียดายอะค่ะก็คิดเฮ้ยแบบเอาไปให้บ้านนั้นไหมเอาไปให้บ้านนี้ไหม
อืม อืม
ทีโอก็บอกว่าไม่ได้ บอกงั้นเอาไปไว้วัด ทีโอก็บอกว่าก็ไม่ได้อีก
อืม
สรุป คือน้องบอกว่าต้องลงน้ำเท่านั้น
อืม
ก็เหมือนถ่วงน้ำไปเลยอะค่ะ
ครับ
ก็ถามว่าทำไมล่ะ ใจนึงก็เสียดายอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าถ้าใครเนี่ย มาเห็นหรือมาเก็บไปบูชาเนี่ย ความเสนียดหรือความไม่ดีอ่ะมันก็จะไปสู่คนคนนั้นด้วย
อืมอืม
โอเคงั้นเราก็ตัดสินใจอะค่ะก็ไปที่ วัดวัดหนึ่งริมน้ำ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ 5-6 โมงเย็นละไม่มีคน ก็อุ้มแบกกันไปเลย แบกกันไป3 คน พอไปถึงท่าน้ำก่อนถึงท่าน้ำเนี่ยค่ะก็มี รูปปั้นพระแม่คงคา น้องก็บอกว่าน้องทีโอก็บอกว่า พระแม่คงคาบอกว่าไม่อนุญาตให้เอาลงน้ำนี้
อืม
ไม่ให้ทิ้งตรงนี้
ครับ
ก็บอกว่าก็เลยต้องหยุดกันก่อนแล้วให้น้องสื่อแล้วน้องก็เลยบอกท่าน สักพักหนึ่งน้องบอกว่าท่านอนุญาตแล้ว
อืม
ก็คือก็ถามน้องว่าน้องพูดอะไรกับท่านเหรอน้องเขาก็บอกว่าก็บอกท่านไปตามตรงว่าถ้าขืน วางไว้ตั้งไว้ให้ใครมาเก็บไปเนี่ย มันจะมีอันตรายกับคนคนนั้น
อ๋อ
ท่านก็เลยอนุญาต เราก็เลยแบกกันไปค่ะไปถึงท่าน้ำแล้วก็ หย่อนลงไปในน้ำเลย
ครับ
แล้วก็ถามน้องว่าเห็นอะไรไหมน้องก็บอกว่าจังหวะที่ลงน้ำเห็นเป็นก้อนดำๆทะมึนพุ่งขึ้นมา จากเทวรูปนี้แล้วก็พลุบลงน้ำลงไปเลย
อือฮึ อื้อฮือ
โอเคแล้วก็โอเคนะแล้วก็
อืม
หันหลังกลับเดินขึ้นรถกลับบ้านก็ไม่ได้คิดอะไร ปรากฏว่าอีกถัดมาคุณจอโทรมา คุณจอโทรมาเราก็ไม่ได้บอกเขาว่าเราเอาไปหย่อนลงน้ำเราไม่กล้าบอก
อืม
นะคะแล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบแล้วแกก็น้ำเสียงแกไม่ดีเลยแกบอกว่า
ครับ
แกป่วย อยู่ๆก็ หูเนี่ยไม่ได้ยินขึ้นมาโดยแบบข้างนึงอะค่ะไม่ได้ยินขึ้นมาหูดับไปเลย
อืม
ไปหาหมอมาหลายที่ หมอเฉพาะทาง ทุกหมอก็บอกว่า ไม่มีโอกาสรักษาแล้วก็คือจะต้องหูหนวกข้างหนึ่งถาวร
อื้อฮือ
แกก็เสียใจมากเลย ก็เลยแล้วแกก็บอกว่า รักษาทางแพทย์ปัจจุบันแล้วตอนนี้ก็ไปพบหมอจีนคนนึงก็เลยรักษาอยู่ แต่ว่าอยากให้ทีโอช่วยดูหน่อยว่า
ครับ
แกมีอะไรติดตามตัวไหมมันถึงได้เกิดเรื่องอะไรแบบนี้
อ๋อ อืมๆ
ก็เลยถ่ายรูปส่งมาให้น้องดูในตอนนั้นเลยนะคะรูปสดๆค่ะ แล้วทีโอก็บอกว่าเห็นเป็นตัวดำๆลักษณะเป็นเหมือนจะว่าเป็นลิงก็ไม่เชิงเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไม่ใช่ผีที่เป็นรูปร่างมนุษย์นะคะ
อือฮึ
เกาะหลังคุณจออยู่แล้วก็มือเนี่ยกดหัวไว้
ครับ
คุณจอก็เลย ตกใจเขาเป็นคนกลัวผีไงคะเขาก็ตกใจเขาก็นัดวันเลยว่าเดี๋ยวให้น้องไปดูที่บ้านให้หน่อยไปดูเขาให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้วันมันไม่ลงตัวกันค่ะ เพราะว่าอยู่ไกลกันด้วยแล้ว มันหลายๆอย่างเราก็เลยบอก
อืม
อีกสัก2 อาทิตย์ แต่คุณจอเนี่ยแกใจร้อน
ครับ
แกก็เลยบอกขออนุญาตไปที่ ศาลเจ้าแถวแถวบ้านก่อนได้ไหมเพราะแกเป็นคนเชื้อสายจีน
อืม อืม
ก็เลยโอเคไปได้เลยไม่มีปัญหา พอแกก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากนั้นมาอีกไม่กี่วันแกก็โทรมาแกเล่าให้ฟังว่า พอไปถึงศาลเจ้าเนี่ยค่ะคนทรงของศาลเจ้าค่ะเป็นคนจีนแก่มากแล้ว
ครับ
เขาก็เห็นคุณจอเขาก็พูดเลยว่าเอ้ยมีผีตามมา แล้วเขาก็ทำพิธีอะไรให้คุณจอตามธรรมเนียมของคนจีนนะคะ
อืม
แล้วก็ คุณจอแกก็เลยมาคุยให้ฟังเราก็เลยมานั่งไล่เรียงไทม์ไลน์กันว่า มันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เลยตัดสินใจถามคุณจอว่า รูปปั้นเทวรูปที่ให้มาเนี่ยเอามาจากไหน เขาก็บอกว่าเขาสั่งทำ เขามีร้านอาหารและมีสาขาอยู่10 กว่าแห่งนะคะเขาสั่งทำเขาก็จะไปตั้งตามจุดต่างๆทีนี
อืม โอ้โฮ้
องค์เนี้ยที่ให้มาเนี่ยเขาไปตั้ง ใน เขตพื้นที่ของ ศาสนาอื่น
อ๋อ อ๋อๆๆ
นะคะ แล้วเจ้าของที่ตรงนั้นก็เป็นคือตรงนั้นเป็นดงของศาสนานั้นเลย
ครับ
ซึ่งเขาไม่อนุญาตให้มีการตั้ง สัญลักษณ์ทางศาสนาของศาสนาใดศาสนาหนึ่งนอกจากของเขา
อืมอืม
แล้วคุณจอเนี่ยแกก็นึกงานนึกแกก็เอาไปตั้งอยู่มาตั้งนานไม่ตั้งไปตั้งสักพักหนึ่ง แล้วไม่สบายใจ แกก็เลย บอกว่าเดี๋ยวส่งมาให้น้องแล้วกันให้น้องทีโอแล้วกัน
อืม
ค่ะแล้วจังหวะที่ยังมาไม่ถึงก็เทวรูปนี้เข้าไปแวะพักที่บ้านของคุณจอ
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็ถึงจะมาถึงที่บ้านทีโอ ซึ่ง สิ่งพอเราไล่เรียงกันไปไล่เรียงกันมาแล้วอาการหูดับที่คุณจอเป็น ก็เกิดในขณะที่ แมลงวันเข้าบ้าน
อื้อฮือ
แล้ว ตีแมงวันตายเสร็จ คุณจอก็หูดับเลย
อื้อฮือ
แล้วคือทุกอย่างเนี่ยมันแบบ มันไล่เรียงเวลาทุกตลอดเวลาที่เทวรูปอยู่ตรงไหนมันมีแต่เรื่องอะค่ะ
ครับ
แล้วก็เลยส่วนตัวก็เลยถามทีโอถามให้ทีโอสื่อกับอาจารย์เขาอีกครูบาอาจารย์เขาอีกก็คือได้ความว่าที่เทวรูปเนี้ยมีบางอย่างที่ติดตามมา ทางคุณจอเขาก็ไปถามคนทรงที่ศาลเจ้าจีนอีกคนทรงก็บอกว่าเทวรูปเนี้ย มีอะไรบางอย่างติดตามมาจริง เพราะว่าไปตั้งในดินแดนในเขตของศาสนาอื่น
อืม
และเจ้าที่เจ้าทางและก็สิ่งบางอย่างของศาสนานั้นเขาไม่พอใจ
อ๋อ
เขาก็เลยแฝงเข้ามาในเทวรูปนี้ เมื่อเทวรูปนี้ไปอยู่กับใครคนนั้นก็จะมีแต่ความไม่ดีอะค่ะ เจอแต่เรื่องไม่ดี
ครับ
เจอแต่เรื่องลึกลับอะไรอย่างนี้
อืม
ทีนี้ก็เลยแบบอ๋อพอฟังแล้วเราก็เลยเขามีความรู้สึกว่า มัน <chuckles> มันไม่น่าเชื่อกับว่าที่จะมากับรูปลักษณ์ของเทวรูปที่เราเคารพอะค่ะ
อืมอืม
จริงไหมคะบางทีเราได้เทวรูปที่เราเคารพมาหรือแม้แต่พระพุทธรูป
ครับ อืม
พระเครื่อง เครื่องรางของขลังอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันมีแฝงมาได้หมด
อืม
อันนี้ก็เลยอยากจะเตือนท่านสมาชิกที่ฟังอยู่บางทีเราไม่สามารถรู้ได้นะคะ
ครับ เออ ครับ
ไม่สามารถรู้ได้ว่ามีอะไรแฝงมาด้วยอันนี้ก็ต้องระวังนะคะ
อืม
<chuckles> เรื่องก็มีเท่านี้ค่ะ
โอ้ก่อนอื่นเลยต้องชมพี่มนต์ก่อนว่า
<chuckles>
เล่าเรื่องได้ดีเข้าใจง่าย
อือฮึ
นะครับ
<chuckles>
รูปลักษณ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเทวรูปเนี่ยตัวผมเองเนี่ยก็เคารพนับถือแล้วก็ตั้งไว้หน้าบ้านเลย
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่ง
<chuckles>
ทุกคนผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เคารพนับถือแหละ แต่นะครับที่มาที่ไปของเทวรูปอันนี้นะครับ เราก็ไม่รู้ที่มาที่ไปเนาะอย่างที่เขาไปสั่งทำมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คำว่าสั่งทำมาเนี่ยก็พูดยากนะ
อือฮึ
ว่าจะยังไงนะครับคือรูปลักษณ์เป็นของมงคลอยู่แล้วแหละแต่บางทีก็ไปตั้งผิดที่ผิดทาง
ค่ะ อือฮึ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปเอาอะไรใส่มา แล้วถึงขนาดที่ว่าทำให้เจ้าของร้านเนี่ยหูหนวกไปข้างหนึ่งเนี่ย
ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
เฮ้ย แรงมากอ่ะ
จริงๆแล้วคุณจอเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าร้านข้างๆของคุณจอซึ่งตั้งอยู่ในเขตเดียวกันนั่นนะคะเขาก็ขายเขาเปิดร้านขายอาหาร
อืม
ขายข้าวขาหมู
อืม
แล้วไปอยู่ในดินแดน
อ๋อ
นั้นมันไม่ใช่ไงคะแล้วก็ขายอาทิตย์แรกเลยขายดีมากได้100,000กำไรอะค่ะ
อืม ครับ
แต่หลังจากนั้นมาก็ drop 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 ลงเรื่อยๆ
อ๋อ
จนวันหนึ่งมีคนไปเจอเจ้าของร้านเนี่ยไปนอนอยู่กลางถนนหน้าร้าน
อืม
แบบเหมือนคนฟั่นเฟือนไปอะค่ะคือ
โอ้โห
ตอนหลังก็คือเขาถูกผีหลอก <chuckles>
ครับ
ถูกผีในที่นั้นหลอก
อืม
คือเขาสรุปว่าเขาจะต้องปิดร้านแล้วขายตรงนั้นไม่ได้เลย
อืม
ที่เขาแรงอะค่ะ
ครับ แหมนี่
<chuckles> อันนี้ต้องระวัง <chuckles>
การที่ นะ มีน้องทีโอนะแล้วได้ไปสัมผัสตรงนั้นผมนึกไม่ออกแล้วว่าพี่มนต์รับมาตรงนั้นแล้วถ้าเกิดว่า
<chuckles>
ไม่มีใครรู้หรือไม่มีใครได้สัมผัสเซนส์ตรงนี้ได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่ารับมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้ เนาะ
จริงๆก็จริงๆเหตุผลหนึ่งที่สงสัยอยู่แล้วก็มาคิดเอาเองประมวลเอาเองนะคะ
อืม
ว่าเหตุผลที่ครูบาอาจารย์ของน้องไม่บอก อันหนึ่งอาจจะให้เป็นบทเรียนในการที่จะรับอะไรของใครมา
อ่า อืม
และสอง ก็คือว่าถ้าเทวรูปนี้ ไม่ได้มาเจอกับคนที่เห็นหรือคนที่สื่อได้ เทวรูปนี้จะต้องเดินทางไปในบ้านใครต่อใครต่อใครต่อใครอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ก็จะก่อความเสียหายไปอีกเยอะ
โอ้ ถูกต้อง
จริงไหมคะ
อืม
ก็เลยมาตัดจบที่นี่เลย <chuckles> ลงน้ำไปแล้วเรียบร้อย
โอ้โห ครับอืม
<chuckles>
นี่นะครับคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่เราเคารพนับถือแต่ว่าบางทีก็มากับอะไรบางอย่างที่ นะเรียกว่าเป็นอัปมงคลนะติดตามมาแล้วก็ทำให้
ค่ะ
นั่นเพราะฉะนั้นที่มาที่ไปเวลาที่เราจะไปเช่าบูชาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องดูให้ดีนะครับดูให้ดีไปเช่ามาจากไหนอะไรยังไงเนี่ย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอคุยเรื่องนี้นิดหนึ่งฮะคุณพี่มนฮะ
อือฮึ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ผมเนี่ยได้ทักหาน้องทีโอ แล้วก็ปรากฏว่าน้องทีโอก็คุยกับผมด้วย
อือฮึ
นะครับ
ค่ะ
แล้ววันนั้นนะมันมีเรื่องทุกข์ใจอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งเรากำลังหาคำตอบอยู่พอดีเลย
ค่ะ
แล้วผมก็เลยถามน้องทีโอไปว่า
อืม
ทีโอครับ พี่เนี่ยมีเรื่องทุกข์ใจเรื่องหนึ่ง และตอนเนี้ย
ค่ะ
พี่เนี่ยตั้ง รูปปั้นของพระพิฆเนศอยู่หน้าบ้าน น้องทีโอตอบผมมาว่า
อืม
ตอนเนี้ยมีผู้ชาย หน้าตาหล่อมากเลย
ค่ะ
เขาคอยดูแลพี่เนตรอยู่
ค่ะ
พี่เนตรไม่ต้องไปทุกข์กังวลเรื่องอื่นนะ ไม่ต้องไปทุกข์กังวลเรื่องใดๆเดี๋ยวเขาจะช่วย
ค่ะ
ซึ่ง
อืม
อันนี้ผมไม่เคยบอกใครเลยนะคุณแม่นะ
เหรอคะ
ซึ่งมันไปตรงกับที่คนเคยทักผมอยู่คนหนึ่ง แล้วก็ตรงกับที่ทีโอพูดเหมือนกันว่า
ว่า เหรอคะ
เนี่ยมีรูปลักษณ์ของท่านนี่แหละนะฮะเป็นพระพิฆเนศแหละแต่ว่าท่านเป็นองค์หนุ่ม
อืม ค่ะ
องค์หนุ่มฮะองค์หนุ่มแล้วก็คอยดูแลเราอยู่ซึ่งทีโอก็พูดถูก เป็นการคุยผ่านโทรศัพท์นะในวันนั้นนะครับ
อืม <chuckles> ค่ะค่ะ
ก็เลยรู้สึกประทับใจเพราะว่าผมมาติดตามงานของน้องมานานแล้ว
ค่ะ <chuckles> ขอบพระคุณค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวหวังวันหนึ่งอ่ะเราจะได้ร่วมงานกันนะคุณแม่นะแล้วน้องทีโอ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
จะได้ไปช่วยหลายๆคนเนาะที่เขากำลังเดือดร้อนอยู่เนาะ
ยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่ะจะฝากอะไรแม่คุณแม่ก่อนจะวางสายไป
<chuckles> เออก็ฝากติดตามเฟซบุ๊กของน้องนะคะ
อ่า
เฟซบุ๊กชื่อ TO ครับผมน่ะค่ะ
ทีโอครับผมนะ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีกิจกรรมงานบุญต่างๆเวลาที่น้องไปโน่นไปนี่เนี่ยไปช่วยเหลือคนยากไร้ก็ดีไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่โน่นที่นี่ก็ดีน้องก็จะถ่ายรูปอัพลง Facebook ตลอดนะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวถ้าวันหนึ่ง นะครับได้คุยกันผมจะไปสัมภาษณ์น้องหน่อย แล้วก็ยังไงเดี๋ยวว่ากันเนาะเออ
<chuckles> ค่ะได้ค่ะยินดีค่ะค่ะขอบพระคุณมากนะ
ได้ได้แล้วถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะไรอีกก็อย่าลืมมาเล่าอีกนะพี่มน
ได้ค่ะได้ค่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะ
อ่ะวันนี้ขอบคุณมากๆแล้วก็สวัสดีน้องทีโอด้วยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ